สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ by ครูเสาวนีย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังจะคงอยู่กันในเรื่องสัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายสำหรับบทเรียนนี้แล้วนะคะ เรามาลองทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนในคาบที่แล้วและเนื้อหาต่อไปได้เลยค่ะ สัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการ ทำไมนักเรียนจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้ได้ รับสารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเอง นักเรียนพอจะทราบหรือยังคะ จากกิจกรรมที่ผ่านมา ความต้องการของพลังงานที่ควรได้รับในหนึ่งวัยสำหรับคนไทยนั้น เด็กผู้ชายที่อยู่อายุระหว่าง 9-12 ปี ใน 1 วันควรจะได้รับพลังงาน 1,700 กิโลแคลอรี่ และสำหรับเด็กผู้หญิงอายุระหว่าง 9-12 ปี ต้องได้รับพลังงานใน 1 วัน 1,600 กิโลแคลอรี่ ในคาบที่ผ่านมาคุณครูให้นักเรียนทำแบบกิจกรรมนะคะ ก็มีนักเรียนส่งแบบกิจกรรมมาสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ส่งนะคะ ให้ทยอยส่งได้เลยนะคะ คุณครูยังรับนะคะ ทีนี้ถ้าใน1วันเรารับพลังงานน้อยกว่าที่ร่างกายต้องการจะเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนก็จะมีอาการมึนงง อ่อนเพลีย ไม่สดชื่น แล้วก็ไม่มีแรง คือทานน้อยเกินไปนะคะ ทานน้อยเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ แต่ในทางกลับกัน ถ้านักเรียนรับประทานอาหารหรือว่าได้รับพลังงานมากกว่าที่ร่างกายต้องการนะคะ นักเรียนก็จะเกิดการสะสมไขมันนะคะ มันก็จะทำให้นักเรียนเกิดภาวะโรคอ้วนขึ้นมาได้นะคะในการที่นักเรียนจะรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและก็มีสุขภาพดีนั้น นักเรียนจำเป็นต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ ในภาพนี้เป็นภาพของธงโภชนา ธงโภชนานั้นก็จะมีรูปฐานเป็นรูปฐานสามเหลี่ยมนะคะ ฐานกว้างๆที่คุณครูให้ดูนั้นก็คือใน1วันสารอาหารที่นักเรียนต้องรับประทานในมากในสัดส่วนที่ต้องการก็คือประเภทข้าวหรือว่าแป้งก็คือกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องได้รับใน1วันนะคะก็คือ 9-12 ทัพพีต่อวันนะคะ ถือว่าเป็นอาหารหลักนะคะ อาหารรองลงมาก็คืออยู่ในกลุ่มผักแล้วก็ผลไม้ ใน 1 วันนะคะ นักเรียนต้องได้รับ ปริมาณ 4-6 ทัพพี หรือว่าผลไม้ก็รับประทาน 3-5 ส่วนต่อวัน นะคะ และสัดส่วนที่น้อยลงมาอีกก็คือกลุ่มโปรตีนคือของกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ ถั่วนมไข่อย่างนี้นะคะ นักเรียนควรได้รับประทานให้พอเหมาะนะคะ รับประทานเนื้อสัตว์ วันละ 6-12 ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ ส่วนนมนักเรียนควรได้รับประทานวันละ 1-2 แก้ว นักเรียนคนใดยังไม่ได้รับ นมจากโรงเรียนให้นักเรียนมารับนะคะ คุณครูยังเก็บไว้ให้อยู่นะคะ และก็สุดท้ายนะคะ ต้องทานน้อยๆก็คือ น้ำมัน น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้นักเรียนต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะ และที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะคะ ใน1วันนักเรียนต้องดื่มน้ำสะอาดนะคะ ให้ได้ปริมาณ 8 แก้วนะคะ เพราะว่าน้ำนี้ มีส่วนสำคัญนะคะ ต่อร่างกายนะคะ ค่ะ กินเท่าไหร่ถึงพอดี ในหัวข้อนี้คุณครูจะพูดเรื่องปริมาณอาหารที่เหมาะสมใน1วันในแต่ละช่วงวัยนะคะ สำหรับ วัยผู้สูงอายุ เด็ก นักเรียน ผู้หญิงวัยทำงานนะคะ ใน1วันนักเรียนต้องได้รับพลังงาน 1,600 กิโลแคลอรี่นะคะ ส่วนวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย หรือว่าวัยชายวัยทำงานนะคะ ปริมาณที่ต้องการก็คือ 2,000 กิโลแคลอรี่นะคะ ส่วนผู้ใช้แรงงานไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใน1วันต้องใช้พลังงาน 2,400 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ นักเรียนมาดูการเปรียบเทียบความต้องการนะคะ พารากราฟที่1ก็คือการรับประทานอาหารหลักก็คือข้าวนะคะ ข้าวถ้าเป็นเด็กนะคะ เด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ใน1วันนะคะ ต้องได้รับอย่างน้อย 8 ทัพพีนะคะ ถึงจะเหมาะสมนะคะ ส่วนวัยรุ่นหรือวัยทำงานนะคะ สามารถรับประทานได้ถึง 10 ทัพพี นะคะ ส่วน วัยผู้ใช้แรงงานก็จะรับประทานเพิ่มมากขึ้นเป็น 12 ทัพพีนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบค่า อาหารนะคะ ส่วนของอาหารใน 1 วันที่เหมาะสม นักเรียนมาดูภาพข้างล่างนะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ถ้าเป็นเด็กนะคะ เด็กหรือว่าผู้หญิงวัยทำงานนะคะ ใน1วันนะคะ นักเรียนต้องรับประทาน 6 ช้อนทานข้าว ก็คือ 6 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนมีปริมาณเท่ากับ 15 กรัม นะคะ ส่วน วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นก็จะรับประทานเพิ่มมากขึ้นเป็น 9 ช้อนทานข้าว มากไหมนักเรียน 9 ช้อน ถ้าไปทานหมูกระทะเนี่ยครูว่ามันเกินนะคะ กินเป็นกิโลเลยทีเดียวนะคะ ส่วนผู้ใช้แรงงานก็รับประทาน ใน 1 วันนะคะ 12 ช้อนนะคะ 12 ช้อนนะคะ แล้วก็รับประทานนมนะคะ รับประทานนมนี่ทานได้ทุกช่วงวัย แล้วก็สิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องทานให้ วันละน้อยๆก็คือ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเด็กนี่ทานได้ไม่เกิน 4 ช้อนชานะคะ ผู้ใหญ่นี่ 6 ช้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนทานชาไข่มุก ชาเขียวอย่างเงี้ยครูว่ามันเกินแล้วนะคะ แล้วก็น้ำมันน้อยๆ แล้วก็โซเดียมก็น้อยๆ โซเดียมนี่ส่วนใหญ่จะมีอยู่ในขนมนะคะ ขนมกรุบกรอบนะคะ ถัดมาตารางที่ 2 ที่คุณครู มีเปรียบเทียบนะคะ ที่คุณครูไป search มาในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันจะไม่มีในหนังสือเรียนนะคะสำหรับหน้านี้สไลด์นี้นะคะ แต่นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า 42 และ 43 ได้นะคะ ในภาพนี้นะคะครูก็จะเปรียบเทียบว่าปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าเกิด 1 กำปั้น 1 กำปั้นนี้เอาไว้ ตวงข้าวนะคะ 1 กำปั้นเท่ากับ 220 กรัมนะคะ ถ้าเกิดเป็นข้าวก็เท่ากับ 200 กิโลแคลอรี่นะคะ แต่ถ้าเกิด 1 ฝ่ามือ 1 กำมือเอาไว้วัดปริมาณของเนื้อสัตว์ 1 ฝ่ามือเท่ากับ 85 กรัมนะคะ ดูซิว่ามันจะกินแต่ละวันมันเกินไหม 1 ฝ่ามือเท่ากับ 160 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วถัดไปถ้าเป็น 1 อุ้งมือ 1 อุ้งมือเนี่ยเอาไว้วัดพวกถั่ว นะคะ 1 อุ้งมือนะคะ 1 อุ้งมือนะคะ ไม่ใช่ 1 กำมือนะคะ 1 อุ้งมือ แล้วก็สุดท้ายคือ 1 หัวแม่โป้งนะคะ 1 หัวแม่โป้งเอาไว้วัดปริมาณของน้ำมัน นะคะ ทีนี้คุณครูเพิ่มเติมในวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ ในเกรดน่ารู้ในคุณครูเอามาจาก หัวเรื่องหน้า 42 นะคะ ว่าคุณครูมาร์กไว้เลยว่าใน 1 วันนะคะ จำนวนค่าพลังงานโปรตีน 1 กรัมนะคะ จะให้พลังงานเท่ากับ 4 กิโลแคลอรี่นะคะ นักเรียนรับประทานโปรตีน 1 กรัมเนี่ย มันจะได้พลังงานเท่ากับ 4 กิโลแคลอรี่นะคะ ถ้าเกิดคาร์โบไฮเดรต 1 กรัม ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 กิโลแคลอรี่เหมือนกันนะคะ ส่วนไขมันก็จะมีค่าเท่ากับ 9 กิโลแคลอรี่ นักเรียนเห็นไหมคะ ถ้าเกิดรับประทานในสัดส่วนที่เท่ากัน ค่าพลังงานมันไม่เท่ากันนะคะ เขาก็เลยให้นักเรียนรับประทานไขมันน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันให้พลังงานเยอะนะคะ วัตถุเจือปนในอาหาร นอกจากนี้ในการเลือกรับประทานอาหารต่างๆ เราควรคำนึงถึงชนิดและปริมาณของวัตถุเจือปนที่อยู่ในอาหารด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของเรา วัตถุเจือปนอาหารก็คือสารเคมีที่ช่วยเสริมหรือช่วยเพิ่มสมบัติบางอย่างให้กับอาหาร ก็คือเพิ่มรสชาติ เพิ่มความนุ่ม ความกรอบอะไรเงี้ย โดยอาจจะได้มาจากสัตว์ จากพืช หรือจากแร่ธาตุ รวมไปถึงการสังเคราะห์ขึ้น วัตถุเจือปนที่เราเจอในชีวิตประจำวันเลย เอาง่ายๆก็คือผงชูรสนะคะ หรือว่าสีผสมอาหาร วัตถุกันเสียนะคะ หรือว่าสารที่ใช้แทนความหวานนะคะ แทนน้ำตาล หรือว่าสารแต่งกลิ่นนั่นเองนะ เขาเรียกว่าวัตถุเจือปนอาหารนะคะ นักเรียนต้องเวลาไปซื้ออาหารนักเรียนต้องพิจารณาดูข้างฉลากไว้ด้วยว่ามันมีสารสังเคราะห์อะไรไหมนะคะ ค่ะ การรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต จำเป็นต้องรับประทานให้ได้พลังงานเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย และได้สารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย โดยนักเรียนสามารถปฏิบัติตามหลักบัญญัติ 9 ประการดังนี้ 1. นักเรียนต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเอง 2. ให้นักเรียนกินข้าวเป็นหลักสลับกับอาหารประเภทแป้ง แป้งที่คุณครูกล่าวถึงก็อย่างเช่นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน อย่างเงี้ยนะคะ 3. กินพืชผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ 4. กินปลา กินเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน 3 ชั้นอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่กินนะคะ หรือกินน้อยนะคะ กินไข่ และก็ถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ 5. ดื่มนมให้เหมาะสมกับวัย นักเรียนต้องดื่มนมนะคะ 6. กินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควรนะคะ กินได้แต่อย่าเยอะนะคะ
อืม
7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่หวานจัดและก็เค็มจัดนะคะ น้ำปั่นพวกนี้นะคะ อย่าทานบ่อยนะคะ อะไรเค็มๆเนี่ยก็อย่าทานเยอะนะคะ 8. กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนนะคะ และ 9 งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับผู้ใหญ่เด็กนี่ห้ามรับประทานเลยนะคะ ค่ะ นี่คือการจบบทเรียนนี้นะคะ ในเรื่องของสารอาหารนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูไม่ได้สั่งงานเพิ่ม คุณครูยังไม่ให้ส่งงานนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฟังคลิป และก็ทบทวนเนื้อหาในบทเรียนนะคะ ในคาบหน้าคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนนหลังเรียนในบทนี้นะคะ ส่วนนักเรียนคนใดที่ยังไม่ส่งงานคุณครู นักเรียนสามารถส่งได้ ยังส่งได้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะส่งอยู่ในกลุ่มไลน์หรือในเพจนะคะ คุณครูยังรับอยู่เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ